ตอนนี้ผมมายืนอยู่บันไดขั้นแรก ที่จะพาเดินขึ้นไปดูทิวทัศน์รอบเมืองหลวงพระบาง ซึ่งเป็นอันซีนของที่นี่นะครับ แต่ว่า <laughs> ผมสอบถามไกด์แล้วนี่ดูตั้งแต่บันไดขั้นแรกเลยนะครับ สามร้อยกว่าขั้น ดูซิว่าผมจะเดินถึงหรือเปล่า วัดพูสี เพื่อไปดูรอบ เมืองหลวงพระบางครับ เรามาเดินจากบันไดขั้นแรกไปเลยนะครับ ผมจะถ่ายเป็นช่วงๆกันแล้วกันไม่ได้ถ่ายต่อเนื่อง คิดว่าน่าจะเหนื่อยพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวลองถามดูว่ากี่ขั้นครับนี่พี่ สามร้อยยี่สิบแปดขั้นครับ แต่ว่า โอ้คงถือไม่ไหว เดี๋ยวผมเอาตัวรอดก่อนดีกว่า <laughs> สามร้อยยี่สิบแปดขั้นนะครับ อ่ะเนี่ยบางส่วนเดินขึ้นไปแล้วนะครับ เอาอีกสักนิดนึงเอาเดิน ถ่ายเดินขึ้นไปอีกสักหน่อยนึง นะครับ ห้องน้ำฝั่งนี้แล้วก็นี่ พระธาตุพูสี นะครับ เขียนชัดเจนนะพระธาตุพูสี เดิน มีทีม คณะทัวร์ที่เดินทางมา ใช้ไม้เท้าเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พระธาตุพูสี แล้วตัวนี้พระธาตุอะไรครับพี่นี่ ตัวนี้พระธาตุดำที่อยู่ด้านหน้าขวามือพระธาตุดำแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนจะเป็นพระธาตุพูสี อ่ะ มองแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอข้างบนเลยดีกว่า เริ่มหอบแล้ว <laughs> ครับ ช่วงกลาง มาถึงช่วงกลางแล้วนะครับ เนาะ ลงไปข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยว ลุยกันต่อ ยังไม่ถึงครึ่ง <laughs> ดูดูเหงื่อผมนะครับตอนนี้แล้วก็ผมเห็นเลขตรงนี้ หนึ่งเก้าศูนย์ ผมถามว่าคือเลขอะไรเขาบอกว่าจากจุดที่ผมนั่งตรงนี้ ขึ้นไปข้างบนอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบขั้น เดี๋ยวผมให้ดูด้านล่าง ที่ผมเดินขึ้นมาเมื่อสักครู่ เนี่ย ด้านล่าง นะเดี๋ยวเราลุยต่ออีกร้อยเก้าสิบขั้น ดูข้างบนนี้ครับ เป็นมีทางโค้งขึ้นไปข้างบนอีก เป็นเชิงเฉลียงเฉลียงขึ้นไป นะอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบขั้น ลุยต่อครับสู้ๆเฮ้ย น้องบัวบอกว่าถ้าเหนื่อยก็พักไม่ต้องรีบ นี่เลยขึ้นไปแล้วก็ต่อขึ้นไปข้างบนนู่น ต่อขึ้นไปนู่นอีก ไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
เจ้ารู้แล้วบ่
ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเดินถึงไม่ถึงเราดูคนนี้ครับ บัวบัวหลบเลยบัว เนี่ยเห็นไหมใช้ไม้เท้าครับขอร้อง ใครที่จะไม่ขึ้น
ใช่ค่ะ
เออ
ดูตัวอย่างไว้เลยค่ะ
ดูผมหอบสิ
ไหน
ดูครับ
อีกรอบนึงบอกโพสนึง
นี่นี่ถึง
ดูเลย
ถึงแล้วเนี่ยจ้า
ดูเลยครับ
ถึงจุดหมายแล้ว
อันนี้เขาขึ้นหอดแล้ว
ดูเลย ถ้าดูนี่เลย ทางขึ้น <laughs> ดูสกอน
เกือบแล้วเกือบแล้วอย่าคืนนี้จากที่เหรอ
ว่าได้คืนนี่สิพา
ดูนี่ครับ
บอกว่าว่าอย่าไป
มาในทางขึ้น
ไปบลอด
ดู
ก่อนกันด้วยนะ
ดูสาวๆเขานะครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังสาวขึ้น แต่ตอนลงเราก็จะสาวลงนะครับ
ห้ามโดนจับ
อีกนิดเดียว
มาได้แล้ว
นี่เห็น
ถึงแล้วถึงแล้วเนี่ย เอานี่เหรอถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเนี่ย
เดินอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ชิวมาก
หรือว่าจะ
ดูครับ
นะคะปีนเขาตัวนี้ขึ้นก็ได้นะเนี่ย ถึงเร็ว ก็คงไม่แหละค่ะเกรงใจ
นี่เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ของบันได สามร้อยยี่สิบ ขั้น ผมไม่แน่ใจไอ้ขั้นยาวๆที่เขานับเป็นหนึ่งขั้นหรือเป็นสองขั้น <laughs> นี่ฮะ เห็น เห็นปลายพระธาตุแล้วนะครับ
มาค่ะอย่าแอบกลับค่ะ รู้นะคะ
ไปไปครับไปไปครับไป พอมาถึงตรงนี้เห็นปลายปราสาท พระธาตุภูสีแล้ว โอ้ เริ่มใจชื้นครับหายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวลุยต่อเลย และแล้วผมก็ถึงบันได หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเจ็ดขั้นสุดท้าย ที่จะถึงพระธาตุ ภูสีทางนี้ทางลง แม่น้ำทาม แล้วก็ด้านในมีพระพุทธรูป ที่อยู่ด้านใน ที่ทุกคนมากราบไหว้ เดี๋ยว ให้ไปสูดอากาศข้างนอกก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยแวะมาขอดูวิว สูดอากาศข้างนอกก่อนนิดนึง นะครับ นี่คือวิวสามร้อยหกสิบองศาของ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือบทไทยคนเป็นลมเนี่ย
หลวงพระบาง <laughs> อันนี้เป็นลมด้วยเหรอครับไม่เป็นเนาะ
เป็นสิสองคนนี่แหละ
<laughs> แต่ถ้าเป็นลมก็จะเย็นดี เดี๋ยวเราดูวิวทิวทัศน์ด้านบนนะครับ นี่คือวิวทิวทัศน์ด้านบนของหลวงพระบาง จากบนยอดภู ภูสี ใช่ไหมผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาเรียกภูอะไรนะเมื่อกี้จำไม่ได้ พระธาตุภูสีขอบคุณครับ อ่านี่คือวิวทิวทัศน์ของ พระธาตุภูสี ที่มองเห็น วิวทิวทัศน์อยู่ด้านล่าง นะครับแล้วก็พระธาตุอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยว ไปดูรอบๆพระธาตุกัน นะครับให้ดูวิวทิวทัศน์หลายคนก็มาถ่ายรูปด้านบน เห็นพระธาตุที่อยู่เบื้องล่างเห็นบ้านเมืองที่อยู่แล้วโอ้ยขอโทษไปครับผม เห็นไหมครับ สวยงามแล้วก็เรามาเดินรอบพระธาตุ นี่เลยโอ้โห แดดส่องพอดีเลย นี่ นี่ นี่คือพระธาตุภูสีนะครับที่อยู่ด้านบน เดี๋ยวสักครู่เราจะไปฟังประวัติจากไกด์ของเราแต่ว่าผมขอเดินอนุโมทนา รอบสามร้อยหกสิบองศา รอบพระธาตุ ภูสีให้ทุกท่านได้เห็นวิวทิวทัศน์ ของเมืองหลวงพระบางที่ ได้รับการประกาศขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับ สะพานเหล็กตัวนั้นก็ แม่น้ำ ทาม ที่ทางลง นะครับ ทีนี้คือสามร้อยหกสิบองศา รอบ ถ่ายให้เห็น แม่น้ำทาม ฝั่งนี้ เขายืนถ่ายใช่ไหมครับ อ๋อใช่ใช่ใช่ด้วยเขายืนถ่ายเดี๋ยวถ่ายคนละรอกันนะนิดครับผมนี่ แล้วก็ นี่คือ แม่น้ำโขง ของไหลผ่านกลางใจเมืองหลวงพระบางของ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นี่ครับนี่คือแผนที่ ที่เราขึ้นมา พระธาตุภูสี จุดที่ผม ยืนอยู่ก็คือจุดนี้ นะครับจุดแดงๆตรงนี้ ที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับ เนาะ แล้วก็แผนที่ท่องเที่ยวของเมืองหลวงพระบางนะครับ นี่คือหลวงพระบาง แม่น้ำโขงหรือแม่น้ำของ เทือกเขา ที่สวยงาม อย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลย แล้วก็นี่เลย พระธาตุภูสี ที่อยู่ด้านบนเบื้องหน้าของทุกท่านนะครับ ของทุกท่านเลย ขึ้นมาข้างบนแล้วหายเหนื่อยนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูประวัติกันอีกทีหนึ่งไปไหว้พระด้านในนะครับ ผมเดินทางขึ้นมาถึงบน พระธาตุภูสีแล้วนะครับ สิ่งที่พบเห็นพระพุทธรูปที่นี่อยู่ด้านบนและก็ด้านหลังก็จะเป็นองค์พระธาตุภูสีตรงนี้ครับเห็นไหมครับตรงนี้ จะเป็นคำ กราบไหว้ นะครับคาถาบูชาพระธาตุภูสีซึ่งเป็นภาษาไทยในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ครับ ตรงนี้เลยก็จะเป็น ภาษาลาวนั่นหมายความว่าอันนี้ไทยกับลาว ได้ ร่วมมือกัน นะครับ และที่สำคัญคือ น่าจะมีนักท่องเที่ยวไทยเดินทางมาเยอะเลยต้องใส่ภาษาที่เป็นภาษาลาวกับภาษาไทยไว้ สุดยอดมากครับ อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับทุกท่าน ที่เห็นภาพแห่ง ความระลึกถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ในการเดินทางขึ้นมาสามร้อยยี่สิบขั้นบันไดครับ พระธาตุภูสีและพระพุทธรูปพระ บูชาพระธาตุภูสีที่นี่นะครับที่มีพระพุทธรูปอยู่ที่นี่ครับผม เหงื่อเต็มฮะแต่ว่ามีความสุขหายเหนื่อยแล้วครับ ด้านบนในศาลาก็จะมี พระพุทธรูปแล้วก็ตรงออกไปที่หน้าต่าง ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ของ เมือง หลวงพระบาง ดินแดนที่ทุกคนอยากจะมาเยือน เนื่องจากว่าเป็นดินแดนมรดกโลกครับ สวัสดีหลวงพระบางครับ ตอนนี้ขาลงแล้วนะครับ ขาลงจะเร็วมากแล้วก็ไม่เหนื่อยเลย นี่คือเดินขึ้นเดินลงพระธาตุ ภูสี ซึ่งเป็นพระธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ ขาลงแล้ว นะ มีโอกาสมีเวลา ถ้าท่านมาหลวงพระบางก็มาไหว้แล้วก็อย่าลืมมาขึ้นพระธาตุภูสีแห่งนี้ นะครับ เดี๋ยวลงก่อนคงจะไม่ได้พูดลากันเพียงเท่านี้กันนะครับผมโอกาสหน้าเจอกันสวัสดีครับ